เข้าในบ้าน ดูไหนเนี่ย มาไง
ไม่มีใครอยู่แล้วครับจ่า
ไป ยังไปไม่ไกลอ่ะ แถวนี้ เฮ้ยมึงอยู่นู่น
มันหายไปแล้วครับจ่า เราถูกมันหลอก
กูรู้แล้ว กูก็มากับมึงอะ กลับ ป่านนี้แล้วทำไมคุณคนนั้นยังไม่มาอีกล่ะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ธรรมดา นั่นไง มาแล้ว เห็นบอกแล้วไม่ธรรมดา
โอ้ยยืนยิ้มอยู่ได้นี่เหนื่อยจะตายแล้วรีบไปสิ
เอาไปเร็ว เฮ้ย
นี่ยกมือไหว้ก่อน
คุณผู้ชายคะ มีผู้หญิงมาหาค่ะ
ผู้หญิง
ค่ะ
ใครอ่ะ
เขาบอกว่าชื่อสมชายค่ะ
ชื่อสมชายด้วย
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณชื่อสมชายเหรอ
ค่ะ
มีอะไร
คุณมาร์คให้ฉันพาก้อยมาหาคุณค่ะแล้วก็ให้คุณจัดการเรื่องให้เรียบร้อย
แล้วก้อยคือ
ก้อยคือพยานคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์และสามารถยืนยันว่าคุณมาร์คเป็นคนบริสุทธิ์ค่ะ
จริงเหรอ แล้วตอนนี้คุณมาร์คอยู่ที่ไหนครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหายไปเลยให้ฉันพาก้อยมาหาคุณ
ขอบใจมากนะ คุณเป็นเพื่อนคุณมาร์คเหรอ
ก็ทำนองนั้นแหละค่ะ
ขอโทษนะ ผมขอถามอะไรหน่อยนะ คุณเป็นกระเทยหรือเปล่า
เปล่าค่ะฉันเป็นผู้หญิงทั้งแท่งค่ะแม้แต่ถ้าจะมาพูดถึงเรื่องชื่อของฉันคงต้องคุยอีกยาวให้วันหลังค่อยคุยกันแล้วกันฉันขอตัวก่อน โชคดีนะก้อย เธอปลอดภัยแล้ว
ขอบคุณนะคะคุณสมชาย
ไปนะคะ
เธอกินอะไรมาหรือยัง งั้นเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะให้ตำรวจมารับเธอ เธอจะได้ปลอดภัย อิ่มแล้วเหรอ เธอคงต้องลำบากหน่อยนะก้อยนะ แต่ถ้าหากว่าคุณมาร์คพ้นผิด ฉันจะตบรางวัลให้เธออย่างงามเลย ช่วยหน่อยนะ
ผู้กำกับคทามาแล้วค่ะ
นะอ้าว สวัสดีครับผู้กำกับครับ
สวัสดีครับ
นี่ผู้กำกับคทาเป็นเจ้าของคดีคุณมาร์ค
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดี
ส่วนนี้ก้อยครับ เธอเป็นพยานคนเดียวที่อยู่ในที่เกิดเหตุในวันที่ครอบครัวคู่หมั้นคุณมาร์คถูกฆ่า แล้วเธอก็เห็นนะครับ ว่าฆาตกรไม่ใช่คุณมาร์ค ยังไงแล้วก็ช่วยดูแลความปลอดภัยให้เธอด้วยนะครับ เพราะถ้าหากว่าเราเอาก้อยไปเป็นพยานเนี่ยคุณมาร์คต้องบริสุทธิ์แล้วก็พ้นผิดแน่ๆผู้กำกับครับ ช่วยจัดแจงเรื่องนี้ให้ผมที
ครับ ถ้างั้น ผมขอตัวพยานไปสอบปากคำแล้วก็ ไปทำแผนในที่เกิดเหตุก่อน
เชิญครับ
ดู โทษนะครับ ผมอยากจะ ขอสอบรายละเอียดเพิ่มเติม
ถ้างั้นเชิญที่ห้องทำงานผม
ครับ
เชิญครับ
คุณจอดรถทำไม
ปาร์ตี้จ๋า ขอชาเขียวร้อนที่หนึ่ง
ได้เลยจ้ะพี่สมชาย
แหมคุณสมชายเช้านี้ดูสดใสจังเลยนะคะไปทำอะไรมันเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะสิ ดูหน้าดูตานะเอ้ยเหมือนอิ่มเอมใจเหมือนกับคนมีความรักเหลือบีท่านได้
ลุงความหลงความรักอะไรแค่สบายใจเท่านั้นเองอะ
เงียบไปเลยนะพี่สมชาย แสดงว่าเขินนะเนี่ย
มาแล้วค่ะชาเขียวร้อนสำหรับคนมีความรัก
เอา เอ็เราแซวแรงไปหรือเปล่าอ่ะ
ของใคร